การหารือไหมคะ
ไม่มีแล้วครับก็บอกไปแล้วเมื่อวานชัดเจนว่าตอนนี้เรื่องนี้ยุติก่อนทุกคนก็ไปทำงานอื่นส่วนในสภาก็เดินหน้าไป ก็เรื่องนั้นมันมีแค่นี้ถามอื่นก็ไม่มีคำตอบยังไม่ได้คิดอะไรตอนนี้ครับจะปิดไม่ปิดเดี๋ยวก็ไปว่ากันแต่ว่าตอนนี้เอาเรื่องประชาชนก่อน
ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมถูกนักข่าวถามถึงท่าทีถอยของพรรคเพื่อไทยประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราปมจริยธรรมนักการเมืองเจ้าตัวปัดตอบบอกจบแล้วยังไม่โฟกัสตอนนี้แต่แย้มว่าร่างแก้ไขคาอยู่ในสภาเรียบร้อยแล้ว
ท่านรองครับพรรคการเมืองใหญ่ในพรรคไหนครับ ที่เป็นคนเสนอเรื่องแก้รายมาตราเรื่องจริยธรรม
โอ้ยจบแล้วเรื่องนี้ตอนนี้ไปโฟกัสเรื่องน้ำท่วมดีกว่ากำลังจะไปทำงานเรื่องน้ำท่วมเดี๋ยวพอเสร็จภาวะที่สำคัญตอนนี้กระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้ก็ออกไปแล้วเขาต้องการมากแค่ไหน นั่งรอกันตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ก็นั่งรอกันซึ่งก็เห็นใจและเข้าใจเพราะนั้นเงินก้อนนี้ออกไปเนี่ยก็ต้องตามต่อว่าจะกระตุ้นกันยังไงแล้วก็จะไม่เตรียมการในเรื่องเงินส่วนที่สองต่อไปนะครับ
ร่างรายมาตรานี่คือจะต้องเสนอจะต้องดึงถอนออกมาก่อนใช่ไหมคะที่เสนอไป
แล้ว เรื่องอะไรนะ
รายมาตราค่ะแก้ไขราย
เรื่องนี้เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราจะคุยตอนนี้ยังไม่คุย
หมายถึงว่าอาจจะเป็นการแก้ทั้งฉบับเลยป่ะคะไม่ทำแล้วเรื่องของรายมาตรา
อ๋อ
ยังไม่คุยครับเดี๋ยวต้องหารือกัน ต้อง
ยังไง
ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลร่วมกันที่ต้องคุย
ก็คือยังจะมีการพูด
มันไม่สามารถเดินหน้าไป
แต่ว่าเรื่องไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเดินหน้าอยู่ในสภาอยู่แล้ววันนี้ไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องอื่นท่านไปตามที่สสได้หรือคนที่เขาเกี่ยวข้องเช่นอาจารย์ชูศักดิ์หรือประธานวิปอะไรเงี้ยท่านไปตามเรื่องนั้นได้ว่า
คุยกับพรรค
เรามีกำหนด
ขณะนี้เรากำลังโฟกัสที่เรื่องที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกับเรื่องของการเยียวยาเรื่องน้ำท่วม
มีกำหนดเวลาที่จะคุยกับแกนนำพรรคร่วมหรือยังคะ
ไม่มีครับ
ที่วันที่1 ตุลาสรุปจะยังมีการหารือไหมคะ
ไม่มีแล้วครับก็บอกไปแล้วเมื่อวานชัดเจนว่าตอนนี้เรื่องนี้ยุติก่อนทุกคนก็ไปทำงานอื่นส่วนในสภาก็เดินหน้าไป ก็เรื่องนั้นมันมีแค่นี้ถามอื่นก็ไม่มีคำตอบครับผม
แสดงว่าณวันนี้เรื่องการแก้รายมาตราและจะไปแก้เรื่องจริยธรรมก็ยังไม่ได้ปิดประตูตายใช่ไหมคะท่าน
ยังไม่ได้คิดอะไรตอนนี้ครับจะปิดไม่ปิดเดี๋ยวก็ไปว่ากันแต่ว่าตอนนี้เอาเรื่องประชาชนก่อน
และอย่างเรื่องการนิรโทษกรรมอะครับผมได้คุยกับ
ไปเรื่องตอนนี้เอาเรื่อง ห่วงประชาชนครับประชาชนกำลังลำบากนะครับอย่าไปสนใจเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องประชาชน